สวัสดีค่ะฟางเพชรยนต์นะคะ วันนี้ฟางมี Toyota Revo 2.4 E Plus Gear Auto นะคะ สีขาวสวยๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ของเราตั้งขายอยู่ที่ 669,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถโครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมเลยค่ะ ในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆเลยค่ะ ไม่มีไหลมีเยิ้มเลย คานหน้านะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีขยับเลยค่ะ คานหน้าไม่มีคดมีงอเลยนะคะ เพจรถปีรถนะคะ ติดอยู่ชัดเจนค่ะ สติกเกอร์มอกนะคะ ก็ยังติดอยู่ครบเลยนะคะ หัวน็อตที่ฝากระโปรงหน้านะคะ ไม่มีขยับเลย แผ่นปิดใต้เครื่องนะคะ สติกเกอร์ตามจุดต่างๆนะคะ ก็ยังติดอยู่ครบนะคะ ติดอยู่ครบทุกจุดเลย หัวน็อตสวยๆเลยนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆเลยค่ะ ไม่มีไหลมีเยิ้มแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ คานหน้าสวยๆเลยนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักมาแน่นอนค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็จะได้เป็นกระจังหน้าสีดำเงานะคะ ตัดกับโครเมียมค่ะ ได้ไปพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ได้เป็นไฟ Daytime Running Light ค่ะ กันชนด้านล่างนะคะ ได้ทำการติดตั้งไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วเรียบร้อยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ได้ไปพร้อมกับทะเบียน 8 กไก่ขไข่ 1658 กรุงเทพมหานครค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ 17 นะคะ แม็กแท้แม็กเดิมนะคะ จากศูนย์เลยค่ะโครงสร้างด้านในนะคะ โครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมแน่นอนค่ะ สีมาร์กนะคะ จากโรงงานยังติดอยู่ชัดเจนเลยค่ะ ถัดมานะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นโครเมียมค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เบ้ามือจับนะคะ ก็ได้เป็นโครเมียมเช่นกันค่ะ แล้วก็ยังจะได้เป็นกระจกแท้นะคะ จากทางโตโยต้าทุกบานเลยค่ะ ด้านในนะคะ หัวน็อตต่างๆนะคะ หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ น็อตไม่มีรอยถูกไขเลย ได้พร้อมมาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังนะคะ พวงมาลัยใหม่ๆเงาๆแบบนี้เลยค่ะ ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังค่ะ แล้วก็ได้เป็นแอร์แบบอนาล็อกนะคะสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สามารถปรับโหมดขับขี่ได้ 2 โหมดค่ะ Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะคะ ฝ้าเพดานด้านบนนะคะ ฝ้าใหม่ๆเลยค่ะ มาพร้อมกับเบาะผ้านะคะ สีดำเบาะใหม่ๆนะคะ เบาะสวยๆเลย เบาะไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะคะ ด้านในนะคะใหม่มากๆเลยค่ะ ไม่มีช้ำเลยนะ หัวน็อตนะคะ ตามซอกประตูนะ หัวน็อตสวยๆเลยค่ะ หัวน็อตไม่มีรอยถูกไขเลยนะคะ ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็ได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าใหม่ๆเลยค่ะ ด้านในนะคะไม่ช้ำเลย ด้านหลังนะคะได้เป็นไฟท้าย LED นะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดค่ะ แล้วก็ได้เป็นกล้องถอยนะคะ ติดตั้งจากโรงงานด้วยค่ะ แล้วก็ยังจะได้เป็นกระบะ liner นะคะ มาให้ครบเลยค่ะสำหรับคันนี้ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ออกรถไปนะคะ ไม่ต้องไปติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าของเดิมนะคะ ได้ทำการติดตั้งกระบะ liner นะคะ มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวทางเราก็จะทำการติดตั้งฟิล์มนะคะ ให้รอบคันเลยค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะคะ ด้านในก็จะมีเป็น cool box ให้นะคะ คู่มือรถนะคะยังอยู่ครบค่ะ หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยถูกไขเลยค่ะ ภายในนะคะใหม่ๆเลย เบาะใหม่ๆเลยนะคะ ภายในไม่มีช้ำเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะเครดิตดีนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ผ่อนเดือนละ 12,000 บาทเท่านั้นนะคะ สามารถเข้ามาเช็คเครดิตก่อนได้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ หรือว่าอยากจะเข้ามาดูรถจริงนะคะ ได้ที่เสรีไทย 95 นะคะ ติดถนนเสรีไทยเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฟางขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ